เอาละค่ะ เมื่อคืนทุกคนคงอิ่มความสุขนะคะ จนมันนอนตะแคงไม่ได้ความสุขมันจะไหลออกปากเลยทีเดียว <laughs> อันนี้เห็นเขาฮิตกันใน TikTok นะคะ ตะแคงปุ๊บความสุขไหลออกปากเลยค่ะ นานๆวงแม่ค้าจะมานะคะ ตอนนี้ก็รวมๆแล้วราว ยี่สิบ ทศวรรษนะคะ ถึงได้รวมกันสักทีหนึ่งนะคะ เออ หลายคนก็เลยบอกว่าปลาปลื้มเหลือเกิน และแอดก็เลยเลือกช็อตเด็ดมานะคะ ของลูกลิง บางคนบอกลูกลิง บางคนบอกน้องแครอท บางคนบอกพอสอโอ้โห มาแป๊บเดียวมีมแน่นโซเชียลเลยค่ะทุกคนค่ะ ก็พูดยากจริงๆนะคะ วงนี้เนี่ยเป็นสมาชิก สี่ คนและคิดดูนะคะว่าการที่สมาชิกหญิงล้วนจำนวน สาม คน ต้องอยู่กับลูกลิงนะ หรือสมาชิกชายแค่เพียงคนเดียวนั้น มันก็ออกมาเป็นอย่างนี้ละค่ะ <laughs> แซวนะ เออ เอาจริงๆ บอยอยู่คนเดียวทั้งกรุ๊ปจริงๆนะคะ เออ มันก็เลยไม่แปลกเลย ช็อตออกมาเต็มไปหมดนะคะ เรียกว่าช็อตแปลกนะคะ และ Lisa ช็อตแปลกที่ดูยังไงเราก็ยังรักยังเอ็นดูอยู่ดีนะคะ อ่ะ ว่าแล้วไปเลยค่ะ แล้วทุกคนจะลืมว่า หืม เนี่ยเหรอ ผู้หญิงที่หน้าสวยที่สุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และกำลังจะเป็น สองพันยี่สิบสอง ใช่คนเดียวกันหรือเปล่านะ หืม หรือเราสับสน <laughs> เออ ยังน่ารักอยู่ดี อ่ะ ไปดูกันที ไล่เรียงไปทีละวิดีโอทีเด็ดนะ วันนี้ห้ามพลาดค่ะ ไปดูกันเลย
렁?
영로야. 렁요, 렁, 아, 뭐지, 렁요래.
렁?
영.
렁요? <laughs> 봤어, 안 봤어? 렁요?
다 봤어, 나 맞지, 나 맞지?
렁요?
บอกเลยจ้าพี่เล่นเป็น
렁 요. 오 케이. 영.
너무
รองโย เดี๋ยวนะ อนนี้ถึงกับ หันมาเหลือบเลย ฉันเล่นเหรออะไรอย่างงี้นะคะ ดูจริง ทุกคนลูกไหวไหมลิสนอนไหมลูก นี่นะ แล้วลิสพูดจนแอดงงไปหมดว่า อ่ะ ตกลงออนนี่ jisoo เล่นชื่ออะไรคะ ลองโย โยลอง ลองโย อ่ะ แยมโลปะ งานนี้แยมโลกันปะ ฮากันเองทั้งพี่ทั้งน้องเลยค่ะ เก็บอารมณ์ไม่อยู่จริงๆ อ่ะ คลิปต่อไปค่ะ
Rose birthday is coming.
바나나. 어,
아, 다음은 난가?
It's your birthday.
It's your birthday.
อ่ะ เป็นยังไงคะ เป็นคนชงเลยค่ะ โรเซ่ วันเกิดเธอจะมาถึงแล้วนะ อ่ะ เพลงก็มาจ้ะ บรรเลงกันเลยงี้ <laughs> ไม่ใช่เพลงหวานซึ้งอะไรนะ โอ้ แต่ละคนนี้ <laughs> อยู่ด้วยกันได้จริง
다음은 난가?
It's your birthday.
It's your birthday. It's your birthday.
안녕. 캡처 타임. 하나, 둘, 셋.
둘, 셋.
왜 다 V?
하 나, 둘, 셋. 둘, 셋.
어, 장난 아니야.
อยู่ด้วยกันก็จะเรียบร้อยแบบนี้ละค่ะ เหมือนผ้าที่ขยำไว้แล้วก็พับแล้วก็กองแล้วก็รีดแล้วก็พับแล้วก็ยับอีกทีนะคะ ต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนท่าแอคให้แฟนๆด้วยค่ะ เลิศจริงๆวงนี้ อันนี้คือช็อตหวานนะคะ ที่พี่แครอทเขาต้องเลือกละค่ะ ว่ายังไง อีกคนก็ซบบ่า อีกคนก็กอดขาเอาไว้ อือหือ อะไรจะฮอตขนาดนี้คะ น้องแครอทคะ เออ หลายคนมาแซวค่ะ ใส่สบงแล้วทรงพลังมากนะคะลิส เสน่ห์นี่หลากหลายเหลือเกิน โอ้ย เหลือโอนี่ jisoo คนเดียวอยู่ด้านหน้าเลยรอดนะคะ อิทธิพลนี้น่ากลัวมาก
맞아.
แถมมีคนแซวเพิ่มค่ะ
인형이거든.
บอกว่าห้องมันเล็กนักใช่ไหมหึมันถึงได้อัดกันเป็นกระป๋องขนาดนี้นะคะ แต่ว่าอัดแบบนี้แล้วค่ะทุกคน มันได้ช็อตฟินอยู่นะ
조율.
และนี้ค่ะ แอดไม่ขำไม่ได้จริงๆ คือถ้าแอดอยู่เนี่ย อาการของโอนิ jisoo นี่คือแอดต้องอาการนี้แน่ แต่อาจจะคูณสามคูณสี่เข้าไปอีก
그럼 그 얘기.
그 얘기? 야, 진짜 똑같다. 신기하다.
แต่ดูน้องแจงสิคะ เออ ตั้งรับได้ อยู่ด้วยกันแล้วเจอช็อตนี้บ่อยใช่ไหมลูก เนี่ยแหละค่ะ กลัวสวยไง คือเมื่อวันก่อนเพิ่งจะมี ad สวยๆของบูเกอรี่เดินเฉิดฉาย สามสี่ร้อยล้านไป อยากจะบอกว่าลิสคือคนเดิม <laughs> ลิสคือคนเดิม ไม่เคยเปลี่ยนแปลงจริงๆนะ เป็นยังไงคะช็อตนี้ กลัวไม่เป็นมีมจริงๆ ดูทำหน้าเข้าสิคะ โอ้ยเนี่ยแหละนะ ก็ต้องบอกเลยว่านี่ราคาแฟชั่นไอคอนระดับโลกเท่านั้น ไม่ใช่น้องก็ทำไม่ได้นะคะ นอกจากนี้ค่ะ แต่ละประเทศนี่เขาจัดมีมให้แล้วนะคะ รู้สึกว่า เอ่อ blackpink บราซิล จัดให้แล้วจ้ะ เพราะหลายคนบอกว่านี่มันเทเลทับบี้หรือเปล่า น้องบอกเทเลทับบี้ไม่มีสีส้ม อ่า มีแล้วนะคะ แม่ๆเขาจัดให้แล้ว แล้วก็อีกหลายประเทศเลยค่ะ โอ้โห มาเป็นมีมเซตเลยทีเดียวนะคะ นี่แหละค่ะ ถ้าคนนี้มาคือที่สุดของติ่งจริงๆนะคะ ทั้งความฮาความสวยเนี่ย รวมไว้ในคนเดียวเลย แล้วแต่ว่าวันนี้จะเปิดสวิตช์เป็นปุ่มโหมดไหนเลยนะคะ อ่ะ แถมอีกหน่อยจ้ะ ชุดพอสอที่เขาแซวกันนักกันหนาเนี่ยนะคะ ทั้งเสื้อทั้งกางเกงเนี่ย Adidas นะคะ เจ้าตัวแต่งจนเป็นแครอทขนาดนี้นะคะ ราคา หกพัน กว่านะจ๊ะ ขอบคุณข้อมูลจาก Lisa Style ด้วยนะคะ มาไวมาก ทำไวมาก หกพัน กว่าบาท ก่อนหน้านี้เคยทำสถิติใส่รองเท้าส้มมาแล้ว หลายคนคงจำได้นะ มีคนเอาไปถวายพอสอตามน้องด้วยจริงๆนะ รอบนี้มาเป็นเซตเลยจ้า รอบหน้าไม่รู้จะเอายังไง ไม่รู้ว่าน้องงงหรือเปล่า จริงๆชอบสีเหลือง แล้วอาจจะเข้าใจผิดว่าเอ๊ะส้มคล้ายเหลืองหรือเปล่า แอดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ชุดแรงจริงๆ นี่ค่ะ รวมมาให้ดูกันนะ น่ารักก็ดูวนไป โอ้ ถ้าถูกใจฝากกด subscribe Scary Gibby ด้วยนะคะ เกี่ยวหรือเปล่า เกี่ยวสิ อ่ะ ติดตามแอดได้นะคะ ทุกช่องทางเลย ถ้ามีวิทยุโทรทัศน์ตู้เย็นอะไรก็อยากให้ติดตามให้หมดนะคะ อ่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะทุกคน อันนี้พีคจริงๆ คลิปนี้ชอบ เดี๋ยวดูวนไป ไปก่อนนะคะ Apinews เองจ้า บ๊ายบายจ้า
안녕. 캡처 타임. 하나,둘, 셋.
둘 셋.
왜 다 브이지?
하 나, 둘, 셋. 둘, 셋. 아!